วิธีการนะครับ ปลากัดคาเทลนะครับ เริ่มแรกนะครับ Ctrl J นะครับ Copy Layer มาครับแล้วก็ไป Threshold นี่นะครับ ดึงความต่างระหว่าง background แล้วก็พื้นหลังของปลากัดนะครับแยกออกมา พอได้แล้วนะครับมาทำงานที่ layer หนึ่งนะครับ ไปที่ brush tool นะครับ เราจะ ลบพื้นหลังออกนะครับสวิตช์ตรงนี้เป็นสีดำนะครับ hardness นะครับแล้วก็หนึ่งร้อยนะครับ opacity แล้วก็หนึ่งร้อยนะครับไล่ลบนะครับ
กินข้าวพี่ กินแล้ว
อาจจะมีเสียงแทรกนิดๆหน่อยๆนะครับ ครับแล้วก็เราก็จะมา ลบ ข้างในตัวปลานะครับสวิตช์ที่เป็นสีขาวนะครับ ลบนะครับ ถ้าเราต้องการลบตรงนี้เราไม่รู้ว่าอะไรคือเนื้อเนื้อของปลาหรือ หรือพื้นหลังนะครับมันปิดตาที่ layer threshold ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอา brush ไล่ลบ เปิดตาเหมือนเดิมนะครับ สมมติสมมติว่าได้เรียบร้อยแล้วนะครับไปที่ Channel นะครับ กด Control ค้างไว้แล้วก็ลากเมาส์ที่ตรงไหนก็ได้นะครับมันขึ้นสี่เหลี่ยมเส้นปากนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งทีครับ แล้วกลับมาทำงานที่ layer เหมือนเดิมนะครับ นะครับ มาทำงานที่ layer background ปิดตา layer threshold และ layer หนึ่งนะครับ ไปที่ Quick Selection นะครับไปที่ Select and Mask หรือ Refine Edge นะครับ กดโอเคนะครับเรียบร้อย มาทำงานที่ Layer Background นะครับแล้วก็ Create a new layer ขึ้นมาหนึ่ง layer นะครับ เทสีนะครับ Paint Bucket Tool นะครับสวิตช์ที่เป็นสีดำนะครับเทสีนะครับ คลิกขวานะครับ Flatten Image ครับ จบแล้วนะครับ